ส่งงานพานท้ายไม้สักเคลือบสีเข้มนะครับ พร้อมครอบไกอลู เป็นทรง ซี แซด นะครับ ใส่ชุดสูบมือร่อง ยี่สิบห้า มิลนะครับ ร่องบนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นเคลือบด้านนะครับ เป็นทรง ซี แซด นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.